ม้า อรนภาน้ำตาซึม คู่แฝดหมื่นล้าน น้องสายฟ้าโผเข้ากอดกลางร้านห่อหมก ล่าสุดทำเอาชาวเน็ตประทับใจ เมื่อม้า อรนภาน้ำตาซึม คู่แฝดหมื่นล้าน น้องสายฟ้าโผเข้ากอด กลางร้านห่อหมก ด้านชมพู่อารยาโผเข้ามาคอมเมนต์รูปอีโมจิหัวใจทันที โดยม้า อรนภานั้นได้โพสต์รูปภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว ขณะสวมกอดกับน้องสายฟ้า ลูกชายของชมพู่อารยาเอฮาเกตและได้ระบุข้อความว่า หลานรักมาหา สายฟ้า พายุอยู่ในรถ คิดถึงเหลือเกิน เจอกันโผล่เข้ามากอดทันที หลานยังจำยายได้ ให้หายคิดถึง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ในความอบอุ่นของยายหลานอย่างมากมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ